เนาะขอบ มันต้องกล้องหน้าด้วยแหละเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้ยิน
เหรอ อันนี้คือติดหรือยังอ่ะติดแล้วใช่ป่ะ
มาแล้ว คนดู7คน
สวัสดีครับทุกคน
มาแล้ว
สวัสดีครับ
แล้วการดูแถวให้หน่อยนะ
เมื่อกี้มันหลุด
<coughs> เมื่อกี้หลุดครับ
เดินครับ
เชิญครับ วันนี้คนไม่เยอะมากนะ คราวที่แล้วรอนานอยู่พอสมควร วันนี้แป๊บเดียวจะถึงแล้วนะครับผม สวัสดีครับได้ยินแม็กไหม ซิไปไซ ซิไปไซอ่ะ ซิไปไซ
สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับ
กำลังจะไปเกาหลีครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ใช่
ฮายสวัสดีครับ
กลับมาแล้วครับทุกคน
กลับอยู่ <laughs> กำลังกลับครับ
นะ
กำลังกลับประเทศเกาหลี
ว้าว
<laughs>
อ๋ออันนี้คือบินมาไทยเพื่อที่
ว้าวโอป้
ใช่ครับ
ทำงาน
า
ใช่ครับ
กี่อาทิตย์ครับ มัน
แม็กกี้โอป้า
ป่า ครับ ได้ยินกันไหมทุกคนครับได้ยินเนาะ
สวัสดีคนดูทั้ง932คนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เออ
นี่เรากำลังจะไปกันแล้วตื่นเต้นมากวันนี้เพราะว่าเราไปกันแบบ
อ่า
เนอะตื่นเต้นรอบเนี้ย
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ถือไม่ได้ ถือไม่ได้จ้า
ถึงเช็คอินแล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวนะพี่ กลับกล้องสิ
มาไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก
ไม่จะกลับกล้องเดี๋ยวเขา
ครับผม safe flight safe trip ขอบคุณนะครับผม enjoy ครับก็ ขอพาสปอร์ตหน่อยครับ เช็คด้วยกันครับพาสปอร์ตหน่อยครับ อ๋อโอเคครับนี่ครับ ครับผมนี่ตอนนี้เรากำลังจะลงกระเป๋าแล้วนะทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้แม็กกับนัทด้วยนะที่จะไปรอบนี้เพราะว่าตื่นเต้นมาก Yes we love me and Nat love you so much I love everyone and we will miss you all แล้วเรากำลังจะคิดถึง เมืองไทยแน่ๆเลยเราไปตั้ง7 วันนะ Thank you Thank you very much นะครับ Please come to Japan someday very soon. Happy birthday to Nat Natasit Natasit is picking up some shirt นะครับผม
นี่เนี่ย
Yeah speak English หน่อย สวัสดีครับทุกคน กินข้าวกันหรือยังครับตอนเย็น เย็นนี้ Safe safe trip นะครับ ขอบคุณครับ Thank you. Yes ดูมันดิทีวี International Thank you very much Danny ครับผม Safe flight ขอบคุณครับ Thank you นะครับ
อ๋ออินนี่ก็มาตลอด
อะไรนะ Not take a rest ครับผม สวัสดีครับไปเมื่อยไหม Happy birthday to น้องนัทโอเค ทำอะไรกันอยู่ครับ ทำอะไรกันอยู่วันนี้ ใส่ accessory ด้วย
จะขึ้นเครื่องแล้วนะ
จัดเต็มมาก
แล้วเกาหลีlanding
ครับ
ตี 5
อืม
ใส่
Heavy rain in Seoul อ๋อ
อ้าวเหรอไม่ใช่ summer
เปิดดูแล้ว เปิดพยากรณ์อากาศที่เกาหลีดูแล้วว่า ฝนตกทุกวันเลย
แล้วมา
Happy birthday to น้องนัทโอเคครับ น้องนัท is coming soon นะ น้องนัท will coming นะ Have fun นะครับ Thank you ขอบคุณครับ ทำอะไรกันอยู่ กินข้าวหรือยัง Raining in Seoul now and there is a thunderstorm.
มีพายุแล้วเหรอ
โอ้
เหมือนท้อง ฟ้าประเด็นเป็นปูนคนดัง
We will survive. นุนิว <laughs> มาฮาโกไคโอ
อืม
ไม่เราได้มาแล้วน้องนัท อ๋อได้มาแล้ว ใช่นะ คิดถึงพี่แม็กก็รีบกลับนะได้ครับ เราจะไปกันประมาณ เกือบเกือบอาทิตย์นะ ประมาณ1อาทิตย์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แม็กกันนะด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวแม็กจะเอารูปสวยๆบรรยากาศที่เกาหลีมาฝากนะครับผมบรรยากาศที่ฝนตก thunderstorm มา
เราติดตาม vlog ไหม
ใช่ครับเราติดตาม vlog แม็กกันนัทด้วยนะครับ
แล้วเราไม่ต้องถามตั้งแต่ตอนนี้เหรอ vlog
ใช่เราไลฟ์ก่อนไง เราไลฟ์ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไลฟ์เสร็จก่อน เราไลฟ์ให้ทุกคนได้ส่งแม็กกับนัทก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่าย vlog กัน Yeah. พนักงานเขาเป็นคนไทย
อาจจะไม่ใช่ไทย
เหรอ
อุ้ยมุมนี้หล่อนะ
Yeah ใส่แมสไง <laughs> เตรียมตามแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่นาฏศิลป์ is coming มาหรือยัง ว่าเรายังไม่ได้แวะไปเลย เพราะว่า
ใช่ครับ
ด้วยเวลาที่จำกัดจากครั้งที่แล้วอ่ะ
ใช่
ครั้งเนี้ยเราก็เลยแบบ
มันเห็นมาก
เนี่ยเราบางอยู่ แต่ครั้งเนี้ยเราก็เลย ครั้งเนี้ยเราพอจะมีเวลามากยืดหยุ่นกว่าครั้งที่แล้ว รอบนี้ถ้าเราเจออะไรน่าสนใจเราก็จะเข้าเลยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
เออ
ระวังหน้าคนข้างหลัง
Thank you, thank you everyone, thank you so much. ขอบคุณทุกคนนะครับ
เมื่อยไหมมา
ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันนะครับผม
Happy birthday to นัท
เย
โอเค
้
แล้วน้องนัทล่ะน้องนัทอยากได้อะไรไหม
นั่นแหละครับ ไม่อยากได้อะไรครับ เพราะว่ามันดีอยู่แล้วครับผมทุกอย่างดีอยู่แล้ว
อะไรนะครับ
อยากได้อะไรเป็นพิเศษเหรอ
บอกไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม
อยาก
ไม่อยากเลยครับ ตอนนี้ทุกอย่างโอเคหมดเลย
อืม
ดีทุกอย่างเลย ใช่ครับ แล้วก็แฟนๆทุกคนน่ารักมากๆ ทุกวันมีความสุขมากครับ
ใช่ ใช่แล้วครับ
ใช่ รู้ว่าคอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์อ่ะ เราไม่รู้จะคุยอะไรดี คอมเมนต์ไม่แต่ Happy Birthday นัทนะครับ มีใครชวนเราคุยกัน
Thank you, thank you.
หน่อยไหม Someone wanna talk with us?
อ๋อมีแต่ Happy Birthday น้องนัทใช่ไหม
ใช่
แหมแล้วน้องนัทก็ยังไม่ได้ลงรูปวันเกิดเลยครับ
เราไม่รู้จะไปไงดีครับ ครับ
นะ
เดี๋ยวค่อยลงก็ได้นะ อีกแป๊บหนึ่งนะ
ต้องก้มเหรออ่ะ
ใช่ปวดคอครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ อ่า
เย้
Happy birthday little boy
Thank you thank you ครับ
little baby นะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ อยู่ในไลฟ์นะครับผม ขอบคุณที่รอส่งพวกเรานะครับ I have a mask like Peanut too. Ah, yeah, we are buddy.
Happy birthday wish น้องนัท all the best นะครับ
บอกให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะวันนี้
ใช่ บอกแล้วด้ว่ยบอกอีกรอบนึงดีกว่าว่า
ใช
อ่า
everybody we at 13ป่ะ13
น่า
ใช่
13
I think so.
ใช่วันมัน
อืม
13คือวันที่13คือวันอะไรนะ
13คือ 13
8 ใช่ครับ 8 9 10 11 12 This Saturday we have fan meeting in Korea, so we want you guys to give us
<laughs> อืม
energy,
Yeah,
give us
please give us, please
your heart. <laughs>
encourage us
Yes,
and be our yeah, please motivate us because
so support us with our hashtag because we always lead our hashtag
มี คนบอกว่า
every time.
every time.
ดูแลกันดีๆนะ
ดูแลกันดีแน่นอนครับ Safe trip นะครับผมได้ครับ ขอบคุณนะครับ Thank you นะครับ Blow this candle now. ฮู้ฮู้ ว้า เก็บไว้ใช่ไหมใส่กระเป๋าไหมก็ได้
พี่แม็ก
ครับ Yes, I will take care maybe not for sure นะครับผม
Yay. You promise?
Yes, we are very excited. We are very exciting to be a part of the Korea series
Yes.
this time
ตื่นเต้นมากๆ ครับ
very much. Yes, encourage you guys. Thank you. Support and encourage normally. Yes, you guys are so cute.
Yeah. Thank you for your support, guys.
ทริปนี้จะมี
เมื่อย ฮะ
เด็กอ้วนกลับมาไหมนะ
ไม่มี
จะมีเด็กน้อยเด็กอ้วนกลับมาไหมนะ
ใช่ ครั้งที่แล้วกลับมาก็อ้วนขึ้นครับแต่ไม่ได้มีแค่เด็กน้อยที่อ้วนขึ้นนะครับ
รอบที่แล้วกลับมาคือหน้าเป็นลูกชิ้นเลยแม็กอะ
ผู้ใหญ่น้อยก็
<laughs> หน้าเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นเป็นไง
ใช่
นี่ลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นแบบลูกชิ้นเอ็นเหมือนแบบว่า
<laughs>
แต่รอบนี้เราจะ
ลูกชิ้นเอ็นก็หนึบนะ
ยับยั้งการกินของตัวเองนะครับผม เพราะว่าเวลาเจอของอร่อยอ่ะมันจะกินแบบกินไม่หยุดเลยอ่ะ
อืม
ใช่
เป็น กำลังใจให้พี่แม็กน้องนัทรอดู
We love you guys. Yes ขอบคุณครับ
stream อยู่ทางนี้นะ
ครับผมใครที่ไม่ได้ไปกับแม็กนัทนะครับ มี stream นะครับดูในทวิตเตอร์แม็กนัทได้เลย
ใช่แล้วครับ
ครับ เออ
เออ ดูผม
ครับพี่อา
ว้าวทุกคน เป็นหงอนไก่แล้ว
แฟชั่นสนามบินวันนี้ความเข้ากัน
นี่
เข้ากันดียังไงสี
เข้ากันดีกับที่หัวใจบอกไว้
ใช่ครับผม
เข้ากันนะครับ
ดูสิ
ฉันไม่เคยเจอใคร
<laughs> ไม่มีใครห้ามใครฮะ
ใช่ครับ
อืม
วันนี้เรามาในธีมของสีแบบ
สีเบจ
เบจสีเบจนะครับ
เราเหลียว
เขาเรียกว่า earth tone ป่ะ
ได้เออโทน
เออ
earth tone ครับ earth tone ใช่ใช่โอป้าแม็กซ์사랑해요 사랑해요
สแลงเฮ
โย
<laughs>
Enjoy Korea. Thank you. What are you guys doing right now? อ๋อ เสริมขึ้นได้ไหมครับ
เออ ตีมือตัวเอง
ปวดคอ
เออโทษทีโทษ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 
เออ สวัสดีครับ แต่ว่าพี่ไอก็เมื่อยไง
ได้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 
ได้แป๊บนึงสลับกัน ครับ ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปนะ사랑해요 사랑해요 everyone นะครับนัดได้ฉลองวันเกิดครอบครัวของคุณหรือไม่
นาได้ฉลองวันเกิดครอบครัวหรือไม่
ยังกลับมาเนอะ
ยังเลยครับทุกคนแต่ว่าได้เจอคุณพ่อคุณแม่แล้วครับ
กลับมา ครับผม กลับมาก็จะไปไหนกันดีนะ
กลับมาจากเกาหลีแล้วครับ
ใช่ครับ
เราหลบหน้าคนหนึ่ง
ใช่ครับ
หมุนมาทางนี้เหรอ ไม่ให้ติด ได้ไหมอ่ะ
ครับ We love you too. Thank you for your support. โหหนักกว่าเดิมอีกพี่ไอ้
หนักกว่าเดิมอีก เราจะต้องหมุนทางไหนดีนะ
นี่เดียว
อ่ะ เออ อ่ะอย่างนี้ก่อน
<laughs> จะมีใครอยู่ข้างบนไหมนะ
เหมือน ถ้ามีก็คือวิ่งแล้วนะอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวขออย่างนี้ก่อนนะฮะ
Yeah. Dinner here.
จะได้ไม่ได้ติดหน้าคนอื่น
Yes, we already have dinner นะ We already have dinner.
Yes.
We are watching your live. Yeah, we are living.
Yeah.
<laughs> We are living. After arriving in South Korea, you must have to eat on time.
We are living life.
We always eat on time.
Yes.
Don't worry.
พี่แม็ก always eat on time
Yes, eating is number one priority.
<laughs>
<laughs>
เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับผ่ม
ใช Love your style. Thank you.
อย่างนี้ได้ไหม
Yeah. เป็นเซตที่คุณแม่แม็กเป็นคนจัดให้นะครับผมวันนี้
ชุดนี้เหรอ
ใช่แม่เป็นคนจัดให้
เฮ้ย
แม่เป็นคนจัดเซตให้
บอกว่าวันนี้พี่แม็กมาหล่อเหลาเลยนะครับผม
ใช่ครับครั้งที่แล้วที่มาแอร์พอร์ตอะจำได้ปะ
หล่อเป็นพิเศษเลย
ครั้งที่แล้วก็คือคุณแม่แม็ก แม่พี่เป็นคนจัดชุดให้คราวนี้แม่เขาก็จัดชุดมาแอร์พอร์ตให้
เหมือนกันเหรอ อยากให้แบบมาพี่แม็กจัดชุดให้บ้าง
เพราะแม่คือสไตลิสต์ส่วนตัวนะครับ
คุณแม่ ต้องแบบออกมาหล่อเท่แน่นอน
น้องบอกว่าอยากให้หม่าม้าจัดชุดให้บ้าง
อยากให้มาม่าจัดชุดให้บ้างอ่ะอยากจัดชุดให้มา
ได้ครับ บอกมาเลยอยากได้แบบไหน
จะได้ออกมาหล่อๆเหมือนพี่แม็กนะครับผม
โอ้แบบนี้ก็น่ารักกันตายอยู่แล้ว
ได้อยู่ปะชุดเนี้ย
อ๋ออะไรนะ
มี
นี่
เรามี power bank โหลด
ชุดน้องนัทนะครับผมเป็นไงบ้างฮะทุกคน ก็ขอบคุณทุกๆคำอวยพรเลยนะครับผมใครที่อวยพรน้องนัทก็ขอให้พรกลับสู่ตัวทุกคนเลยนะครับ
เลยได้แล้ว คนเริ่มไม่มีแล้วปะ เดี๋ยวโหลดกระเป๋าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ทุกคนเห็นชุดน้องนัทกับพี่แม็กวันนี้
นะครับ หมามีคิดถึงเบบีนัทกับพี่แม็กแล้วนะรีบๆกลับกันนะ ได้เลยครับ ขอบคุณครับ จะทำให้เต็มที่เลยครับผม
บอกแฟนคลับว่าเดี๋ยวพอโหลดกระเป๋าเสร็จเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูลุควันนี้ว่าหล่อขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ไลฟ์อีกแป๊บหนึ่ง
ครับผม นี่เราโหลดกระเป๋าใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ไป
แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับผมว่าวันนี้เราแต่งตัวมาเป็นอ๋ออ๋ออ๋อเจ็บตาเจ็บตาเจ็บตาครับเจ็บตาเจ็บตา
อุ้ย โอ้ย อุ้ ยตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตาซ้ายครับตาซ้าย
ซ้ายเหรอ เพราะอย่างนั้นเจ็บดีแล้วครับผมเพราะเขาบอกขวาร้ายซ้ายดีนะครับแสดงว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น <laughs>
ก็ได้
อุ้ย <laughs> ตาซ้าย
ก็ได้ ครับผม
นัทสิทธิ์โพกี้ What is Poki?
ขอบคุณครับ
Good vibes on your trip.
โอเค
Thank you.
เดี๋ยวกลับกล้องก่อน
Happy birthday น้องนัท Stay and travel safe. Miss you.
แป๊บนึงนะคะทุกคนขอกลับกล้อง
Thank you so much.
แป๊บ
Miss you guys.
หลบเขาก่อน เดี๋ยวเขา
Thank you.
โอเคปะกลับกล้องกลับแล้วไปเดิน ออกไปไหน เดี๋ยว ไปออกไปทางนี้ออกไปทางนี้
นี่นะครับเป็น airport look
ใช่ครับ
ที่คุณแม่เป็นคนจัด
ไป
look ให้นะ
ตรงเสานู้นดีกว่าไหม
ไปไหนครับ
ยืนตรงเนี้ยยืนเดี๋ยวให้น้องคุยกับแฟนคลับแล้วเดี๋ยวไปละ ตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวให้ดูชุดวันนี้นะคะ โอเค แคปได้เลยนะคะ
เอา ก็ ไม่ต้อง คิดถึงกันนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแต่ว่าไม่ใช่เราจะไม่ให้คิดถึงแค่ฝ่ายเดียวนะเพราะพวกเราก็จะคิดถึงทุกคนด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่แล้ว
We will miss you นะครับผม We will be back in a week นะครับ
อย่า นี่แหละพวกเราจะไปทำอะไรสนุกสนุกกันก็ฝากทุกคนรอติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมเอามาฝากแน่นอนครับผมสัญญา
สัญญากับน้องอีกแล้วทุกคน
สัญญา สัญญาสัญญากับทุกคนแต่ว่าให้เรานับเป็นพยาน
ได้
โอเคไหม
ได้เลย
<laughs> โอเค
รับแต่เป็นพยานรักเท่านั้นนะ
โอเค เดี๋ยวน้องจะต้องไปแล้วนะคะ
ครับผมก็เดี๋ยว เข้า gate แล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเรามา เดี๋ยวมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเดี๋ยววัน
ได้
fan meeting มีแฮชแท็กด้วยนะครับผมช่วยกันเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะนะ ไปแล้วนะ
โอเค
แต่เข้า gate แล้วนะครับทุกคนบ๊าย
ครับ
บ๊ายบาย
บาย
คนเจอกันที่นู่นนะครับ
บ๊ายบายทุกคน
ส่งจูบส่งจูบ
Love you.
ไปถึงแล้วบอกนะครับ